<coughs> ได้ยินกันปะ เรามาอัปเดตนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรปะ ในนี้ก็ไม่มีแฮะ มีเหรอ อืม ทำไม รู้สึกว่ามันไม่มีนะ แล้วเขาว่า มาทำไมอ่ะ เขาบอกให้อัปเดต เราก็อัปเดตแล้ว ฮัลโหลมันมีอะไรบ้างอะ ใครที่เล่นเรารู้ก็บอกเราหน่อยนะ เดี๋ยวคนแต่ชุดสวยๆแฮะ เดี๋ยวลองมาดูก่อน มีอะไรปะ เออ ทำไมมันไม่มีอะไรเลยปะ ไม่คนมันเล่นปกติกันหมดเลย ร้านเกมปิดไปละ ถามว่าทำไมปิด เข้าไปก็ไม่ได้ตังค์หรอก ฮัลโหลมันมีอะไรอะ กดผิด ลองไปลองที่แต่งตัวก่อน ได้ยินกันหรือเปล่าเพราะนี่มันดึกแล้วเราเสียงดังไม่ได้ ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเลยนี่ ทำไมมันมีชุดใหม่อะไรเข้ามาหรอ หรือใครเห็นอะไรแปลกๆไหมไหม มันมีอะไรวะ น่าจะไม่มีปะ หรือถ้ามันมีก็บอกด้วย เราไม่รู้ ได้ยินหรือเปล่านะ ทุกคน ถ้าไม่ได้ยินก็คอมเมนต์นะ เดี๋ยวเราจะไปตัดต่อเร่งเสียงให้ มีอะไรบ้างเนี่ย รู้สึกไม่มีเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านค้าชุดก่อน ฮัลโหลไม่ได้ซีเรียสเด้อ เด้อค่ะเด้อ เด้อค่ะเด้อ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าในนี้กันเลย ไม่เลยปะวะ นี่มัน ห้าทุ่ม ปิดไปยังไม่รู้นะร้านเกมอะ ไม่มีเลยนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮัลโหล มีอะไรปะ เฮ้ย ใครได้ยินก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ใครไม่ได้ยินอะ ไม่ได้ไลฟ์สด <laughs> น่าจะไม่มีแหละ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้เครียดเด้อ แต่มันเสียเวลาดูดาพิฆาตอสูร หน้าตาล อืม สิ่งที่นึกตอนแรกอะนึกว่าเข้ามาใหม่ก็คือไอชุดจรวด ไม่รู้มันเข้ามาใหม่หรือเปล่า ไม่รู้ไม่ได้คิด รีบเข้ามาเลย นึกว่ามันจะมีอะไร แต่รู้สึกว่ามันมีชุดหนึ่ง ที่แปลกๆชุดไหนก็ไม่รู้อะเข้ามาแล้วก็กดถ่ายเลยไม่รู้เรื่อง <laughs> อืม ใครเห็นอะไรแปลกใหม่ปะ กูคนเดียวเนี่ยจะไม่เห็น <coughs> นี่เนี่ยห้าพันยังไม่ได้ซื้อสักที ใส่แว่นนี้อยู่ <laughs> คิดไม่ออกแล้วว่า ซีเรียส เริ่มซีแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่มีแหละ เนาะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู มันจะมีเหรอ น่าจะไม่มีนะ แล้วมันให้อัปเดตทำไมวะ เดี๋ยวลองไปดูราคาบ้านก่อน ราคาบ้าน ดูก่อน ไม่ได้ลดเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย ฮัลโหล ขออนุญาตปิดแสงแป๊บนึง มองเห็นกันปะวะ ฮัลโหล เห็นกันเลยเนาะ คนดูทำตัวเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่ะ แต่มันเตือนให้อัปเดตนะครั้งนี้มันเหมือนมีอะไรครั้งใหญ่เข้ามา เฮ้ยมันมีอะไรกัน เฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยนวะ น่าจะไม่มีนะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ก็ถ้ามีอะไรแบบอัปเดตเข้ามาก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเราได้นะ บ๊ายบาย